สวัสดีค่ะหมอพึ่งนะคะสัตวแพทย์ประจำคลินิกหมอหมาหมอแมวนะคะหมอเชื่อว่าทาสแมวหลายๆบ้านเนี่ยน่าจะเคยประสบปัญหาน้องแมวฉี่ไม่เป็นที่กันมาบ้างใช่ไหมคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบ้านที่มีน้องแมวเลี้ยงรวมกันหลายๆตัว หรือบ้านที่เลี้ยงน้องแมวเพศผู้ที่ยังไม่ได้ทำหมัน สาเหตุของการที่น้องแมวฉี่ไม่เป็นที่เนี่ยมันมีอะไรบ้างและเราจะมีวิธีการจัดการแก้ไขยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะมารู้ถึงสาเหตุของน้องแมวที่ฉี่ไม่เป็นที่รวมไปถึงวิธีการจัดการเนี่ยหมออยากให้ทุกคนเนี่ยลองแบ่งก่อนนะคะว่าการฉี่ไม่เป็นที่ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมการฉี่การปัสสาวะตามปกติของแมวหรือมันเป็นพฤติกรรมที่เราเรียกว่าการฉี่สเปรย์นั่นเอง พฤติกรรมการฉี่แบบปกติเนี่ยเราจะสามารถสังเกตได้โดยเราจะเห็นว่าปัสสาวะเนี่ยมีปริมาณที่เยอะนะคะเหมือนการฉี่ในกระบะทรายตามปกติเลย ลักษณะของปัสสาวะก็เหลืองใสนะคะแล้วก็น้องแมวมีท่าทางนั่งยองเหมือนฉี่ในกระบะทรายเลยรวมไปถึงหลังจากที่ปัสสาวะเสร็จฉี่เสร็จเนี่ยเขาก็มีพฤติกรรมการกลบเหมือนฉี่ในกระบะทรายเลยไม่แตกต่างกันอันนี้เนี่ยมันจะมีสาเหตุมาจากคนละส่วนกับการสเปรย์นะคะสำหรับการสเปรย์เราก็ดูจากพฤติกรรมแล้วก็ปริมาณฉี่ได้เหมือนกันนะคะพฤติกรรมท่าทางการฉี่เนี่ยจะเป็นการฉี่ในแนวตั้งนะคะก็คือแมวตัวผู้จะเดินมาอยู่ๆก็ยกก้นขึ้นแล้วก็ฉี่สเปรย์ออกมาเลยโดยปริมาณของฉี่ที่สเปรย์เนี่ยก็จะน้อยกว่าปกตินะคะรวมไปถึงกลิ่นของฉี่ที่สเปรย์ก็จะฉุนกว่าปกติด้วยเพราะว่าความเข้มข้นของฉี่มันสูงเนื่องจากการที่เขาจะสเปรย์เนี่ยเขาต้องการจะสื่อสารกับแมวตัวอื่นๆที่อยู่ในอาณาเขตที่เขาอยากจะสื่อสารด้วยทั้งในเรื่องของ การแสดงถึงอาณาเขตที่เขาจะบอกขอบเขตว่าขอบเขตแค่ไหนแค่ไหนที่เป็นอาณาเขตของเขารวมไปถึงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการผสมพันธุ์นะคะเพราะว่า พฤติกรรมสเปรย์เนี่ยมักจะมีในแมวตัวผู้ที่เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์และเจ้าของอาจจะไม่เห็นว่าแมวเด็กๆลูกแมวเขาสเปรย์แต่พอเริ่มโตสัก 7-8 เดือนก็จะเริ่มมีการสเปรย์เพื่อที่จะบอกน้องแมวเพศเมียนะคะที่อยู่ในอาณาเขตนั้นนะคะว่าตอนนี้ฉันพร้อมจะผสมพันธุ์แล้วนะคะก็เป็นการสื่อสารทางเพศอีกอย่างหนึ่งนั่นเอง สำหรับพฤติกรรมการสเปรย์ก็จะมีสาเหตุและวิธีการจัดการอีกแบบหนึ่งนะคะเรากลับมาพูดถึงเรื่องของพฤติกรรมการฉี่ไม่เป็นที่ในกรณีที่เป็นการฉี่ปกติก่อนหมอขอแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะส่วนแรกก็คือน้องแมวเนี่ยมีปัญหาสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ รวมถึงเป็นโรคทางเดินปัสสาวะอื่นๆอย่างเช่นนิ่วหรือว่าเป็นโรคไตต่างๆก็จะทำให้น้องแมวเหล่านี้เนี่ยอาจจะปวดฉี่บ่อยนะคะอาจจะเดินไปไม่ถึงกระบะทรายแล้วก็ปวดฉี่ขึ้นมาก็เลยต้องฉี่ตรงตำแหน่งนั้น นะคะ ก็ลักษณะของฉี่ในกรณีที่น้องแมวเจ็บป่วย หรือว่าติดเชื้อแบบนี้นะคะ ก็อาจจะขุ่นข้นขาวขึ้น มีตะกอนหรือว่ามีเลือดปน หรือในกรณีของแมวที่เป็นโรคไตเนี่ยก็อาจจะมีปริมาณของฉี่เนี่ยเยอะมากกว่าปกติ แล้วก็ค่อนข้างใสกว่าปกติ ลักษณะการฉี่ไม่เป็นที่แบบนี้ที่น้องแมวไม่สบายก็ต้องไปพบสัตวแพทย์เพื่อรักษาแก้ไขปัญหาที่สาเหตุก่อนนะคะ น้องแมวถึงจะกลับมาฉี่ในกระบะทรายได้ตามปกติค่ะ ต่อมานะคะก็คือเป็นพฤติกรรมการฉี่ไม่เป็นที่ที่ลักษณะของปัสสาวะมันก็ดูปกติดี ไม่ได้มีปัญหาอะไร น้องแมวก็ มีความร่าเริงปกติกินได้นะคะ แล้วก็ไม่ได้มีท่าทางการเบ่งฉี่ที่ผิดปกติ อันนี้เนี่ยมันอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวของกระบะทราย หรือว่าเรื่องของจิตใจน้องแมวตัวนั้นก็ได้ ความผิดปกติที่เกี่ยวข้องกับกระบะทรายนะคะ ก็อาจจะเป็นอย่างเช่น กระบะทรายเล็กเกินไปแล้วนะคะ เราเลี้ยงแมวมาจนน้องแมวตัวโตเต็มที่แล้วแต่เราไม่ได้เปลี่ยนกระบะทราย มันก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยฉี่ไม่เป็นที่หรือฉี่นอกกระบะทรายได้ 2 ก็คือจำนวนกระบะทรายน้อยเกินไป เราเลี้ยงแมวจำนวนเท่าไหร่นะคะ เรานับว่าเป็น n จำนวนกระบะทรายที่เหมาะสมคือ n บวก1อย่างเช่นเราเลี้ยงแมว 4 ตัวเราควรจะมีกระบะทราย 5 อันในบ้านนะคะ อันนี้เป็นหลักการทั่วไปของการเลี้ยงแมวไม่ได้เวอร์ไปนะ อย่างที่ 3 ก็คือตำแหน่งหรือว่าสถานที่ในการตั้งกระบะทรายเนี่ยมันไม่เหมาะสมนะคะ อาจจะตั้งไว้ในส่วนที่อยู่กับใกล้กับหน้าต่างประตู น้องแมวได้ยินเสียงตลอดเวลาเสียงดัง หรือว่ามีการรบกวนเขานะคะ มันก็จะทำให้เขาเนี่ยไม่อยากที่จะไปฉี่ในกระบะทรายตรงนั้นนั่นเองนะคะ รวมไปถึงบางทีเนี่ย กระบะทรายที่สกปรกมีการใช้หลาย ๆ ตัวในกระบะทรายนั้น แล้วเราไม่ได้มีการทำความสะอาดบ่อยพอ ก็จะทำให้น้องแมวเนี่ยไม่อยากเข้าห้องน้ำที่สกปรกก็ขอไปฉี่ข้างนอกดีกว่า สบายใจกว่านั่นเองค่ะ และสาเหตุที่มาจากจิตใจนะคะ ก็คืออาจจะเป็นความเครียดของน้องแมว อย่างเช่น การที่มี สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ในบ้านนะคะ มีคนใหม่ในบ้านนะคะ มีการย้ายบ้านย้ายที่อยู่ พวกนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้น้องแมวเครียดไม่สบายใจ ไม่ถูกใจก็เลยมีการประท้วงโดยการไปฉี่ไม่เป็นที่ หรือว่าบางทีพฤติกรรมการกลัว อย่างเช่นมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ในบ้านเนี่ย แล้วเขาไม่กล้าที่จะออกไปฉี่ในกระบะทรายเดิม เขาก็อาจจะไปฉี่ตรงที่เขาเนี่ยนอนหลบซ่อนตัวอยู่ก็เป็นไปได้ค่ะสำหรับการแก้ปัญหาการปัสสาวะไม่เป็นที่นะคะ ของแมวที่มีปัญหาด้านจิตใจเนี่ย อันนี้ก็อาจจะต้องดูว่ามันเป็นปัญหาอะไร ถ้าเกิดว่าเขาจะต้องย้ายบ้านย้ายที่อยู่เนี่ย หมอแนะนำให้ใช้สเปรย์ฟีโรโมนสังเคราะห์มาพ่นนะคะ ในกรงในกล่องของเขา แล้วก็มาพ่นในห้องใหม่ในบ้านใหม่ที่เขาจะอยู่ด้วย เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยผ่อนคลายขึ้นลดความเครียดลง แต่ถ้าปัญหาทางด้านจิตใจของเขามาจากความเครียดที่ไม่มีคนอยู่บ้านนานๆนะคะ เราก็อาจจะต้องมีการผลัดเปลี่ยนกันนะคะ ถ้ามีหลายๆคนที่อยู่อาศัยในบ้านนั้นเนี่ยกลับมาอยู่กับเขาบ้างนะคะ หรือว่าอาจจะต้องมีการติดกล้องวงจรปิดที่มันมีเสียงพูดกับเขาได้บ้างอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ หมอก็ ไม่สามารถที่จะระบุได้นะคะ เนื่องจากว่าแต่ละบ้านเนี่ยมันก็จะมีปัญหาแตกต่างกัน แต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาของการที่มีสมาชิกใหม่ทั้งคนทั้งสัตว์นะคะ ก็ต้องเอาคนแล้วก็สัตว์นั้นเนี่ยมาทำความคุ้นชินความรู้จักกับน้องแมว แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะในการปรับตัวเขาก็จะมีพฤติกรรมการฉี่ไม่เป็นที่ที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะต่อมานะคะ เรามาพูดถึงปัญหาของการฉี่สเปรย์กันดีกว่า อย่างที่หมอเกริ่นไปแล้วนะคะ ว่าการฉี่สเปรย์เนี่ยมันมีการสื่อสารอยู่ในพฤติกรรมนั้นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารเรื่องอาณาเขต หรือว่าการสื่อสารเรื่องการผสมพันธุ์สืบพันธุ์นะคะ และมันก็มักจะสัมพันธ์กับฮอร์โมนเพศผู้ด้วย ดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้ปัญหาก็อาจจะต้องเป็นในทางของการทำหมันนะคะ ถ้าเราอยากจะ ให้หายขาดเลยเราก็ทำหมันนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่เราทำหมันแล้ว แล้วแมวก็ยังฉี่สเปรย์อยู่นะคะ เราก็อาจจะต้องดูปัจจัยอื่นว่าเฮ้ยทำไมแมวยังฉี่สเปรย์อยู่ทั้งๆที่ทำหมันไปแล้วนะคะ มันอาจจะเป็นปัญหาใกล้เคียงกับการฉี่ปกติแต่ไม่เป็นที่นะคะ ก็คือเป็นปัญหาด้านจิตใจนะ มีแมวตัวอื่นเข้ามาอยู่ในบริเวณบ้าน แม้จะเป็นนอกบ้านก็ตามนะคะ แต่ว่าคือแมวเนี่ยเขามีความไวมากนะคะ ในเรื่องของการรับเสียงรับกลิ่นของแมวตัวอื่น แม้ว่าจะอยู่นอกบ้าน แต่ถ้าอยู่ในระยะที่เขาได้ยินเสียงหรือได้กลิ่นเนี่ยเขาก็อาจจะมีพฤติกรรมการฉี่สเปรย์เพื่อบ่งบอกอาณาเขตของเขาเพิ่มเติมได้อีก นอกจากการทำหมันแล้วนะคะ พฤติกรรมการฉี่สเปรย์กับผนังกับวัตถุต่างๆเนี่ยเราก็อาจจะแก้โดยการใช้สเปรย์ฟีโรโมนสังเคราะห์ในแมวมาร่วมด้วยก็ได้นะคะ รวมไปถึงเราอาจจะต้องมีการทำความสะอาดในจุดที่เขาฉี่สเปรย์เนี่ยให้มันหมดกลิ่นของเขา เขาจะได้ไม่ไปฉี่ซ้ำนะคะ โดยที่เราเนี่ยจะใช้ตัวของน้ำส้มสายชูนะคะ กลั่นขาวนะ 50% ผสมกับน้ำ 50% แล้วก็ใส่ฟอกกี้ไปฉีดพ่นตรงบริเวณนั้น เพื่อกลบกลิ่นฉี่ของแมว รวมไปถึงถ้าเป็น ผ้าหรืออะไรที่เขาไปฉี่ใส่แล้วมันซักได้เนี่ยหมอก็แนะนำให้เอาไปซักเลยดีกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้หมอหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างละเอียดอ่อน แล้วก็มีความแตกต่างกันในน้องแมวแต่ละตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าน้องแมวตัวไหนที่มีปัญหาที่แตกต่างไปจากที่หมอพูดเนี่ยก็อาจจะต้องปรึกษาสัตวแพทย์ใกล้บ้านโดยตรงเป็นเคส by เคสไปเลย เนื่องจากบางตัวเนี่ยก็มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ที่อาจจะต้องใช้ยาช่วยด้วยนะคะ ถ้าใครชื่นชอบหมอฝากกดไลค์ให้หมอนิดนึงนะคะ แล้วก็แชร์ไปได้ในทุกช่องทางสาธารณะเลย ถ้าใครยังไม่เคยกดติดตามช่องหมอหมาหมอแมว Channel หมอฝากกดติดตามด้วย แล้วเราพบกันใน EP หน้า EP ถัดไปนะคะ บ๊ายบาย